สวัสดีครับผม Toilet Tower Defense และซึ่งวันนี้นั้นเราจะมาทำอะไรนั้นก็คือเราจะมาทำการเทรดต่อไปเรื่อยครับผมฮะหากคนต่ออุ้ยเขาทำอะไรกันอ่ะ <laughs> ยืนต่อแถวอะไรกัน แฮมขอแจกไปแล้วอ่ะอ้าวเหมือนจะแจกตัวละครอยู่นะครับผมก็ดูเหมือนแจกตัวละครอยู่นะครับผมอุ้ยเราขอแจมได้ไหม ขอแจมได้ไหมอ้าวแฮมสเตอร์รู้สึกหงุดหงิดที่เขาไม่ได้ตัวฟรีอู้พี่ชายกำลังจะเปิดกล่อง เอาว่าอย่าบอกนะ hyper เรียบร้อย <laughs> toxic ก็ยังดี และเป้าหมายของเราในวันนี้เลยก็คือการ เทตัวละครไปเรื่อยๆครับผมว่าใครอยากให้ตัวไหนต่อใครก็เราจะทำการส่งตัวนั้นไปเรื่อยๆครับผมว่าถ้าเกิดแพงไปก็ไกลอยู่ขอตัวละครสักไม่เกิน 10,000 gem ก็แล้วกันคนดูฮะมาดูกันว่าวันนี้นั้นจะมีคนใจดีเทต่อไปเรื่อยๆหรือเปล่าครับผมว่าคนต่อไปจะได้ตัวอะไรนะครับผมประมาณนั้นเลยเดี๋ยวอาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวเราทำให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับผมอะไรอะบอกนี่อะไรอะมันเป็นแอดมินเหรอหรือโปรหรืออะไรไม่รู้มึงไปก่อนแจกตัวคนเริ่มใหม่ครับบูเอาดีๆแจกจริงแจกจริงดิเขาจัดมาเหรอแฮมสเตอร์เก่งแล้วเหรอเก่งของแล้วเหรอโอเคคนดูฮะเดี๋ยวเราทำการ trade ดูเผื่อเขาจะให้ตัวอะไรเรานะครับผมอุ้ยให้ toxic มาขอบคุณครับพี่ชายใหญ่ ขอบคุณครับผมเนี่ยใจดีสุดไปเลยมาถึงก็ได้ตัวฟรีเลย มาถึงได้ตัวฟรีเลยนะครับผมเย้ ขอบคุณครับพี่ชายใหญ่ใครให้ตัวเราเราเรียกพี่ชายใหญ่หมดแล้วคนดูฮะโอเคเดี๋ยวเราไปทำการหา trade เลยซึ่งผมกล่าวว่าสัก1 ชั่วโมงก็แล้วกันคุณฮะเพราะว่าถ้าเกิดเยอะแล้วก็อาจจะแบบขาดทุนก็ไปได้นะครับผมใครเนี่ยตัวจริงว่านี่อ้าวมี FC ว่าไงครับน้องชายอย่าบอก <laughs> เจ FC โอเคงั้นเจ้านี่เป็นเป้าหมายของคนแรกของเราก็แล้วกันนะครับผม น้องนิว NIW นะครับผมสวัสดีครับน้องชาย สวัสดีอุ้ยน้องเขาให้โถมานะครับดูเป็นโถ lucky นะครับผมที่ใช้ในการเปิดกล่องนั่นเองเดี๋ยวพี่ให้ตัวนี้นะน้องชาย สัก mythic กันแล้วกันดูว่าค่อยๆไต่ดับไปเรื่อยนะครับผมดูว่าเจ้าหมอนี่จะให้ตัวไหนเหรอโอเคแป๊บนึงน้องชายขอตัดสินใจก่อนเอาเป็น นี่ละกันพี่ได้มาเยอะมากจากการเปิดหีบรอบที่แล้วตัวนี้ครับน้อง เอาไหมครับน้องชายพี่ให้ฟรีๆเอาหรือเปล่า เอาไหมหมดครับพี่ช่วงนี้ช็อตโอเคจัดไปเลยละกันนะครับน้องชาย สวยเลยเองอยากให้อะไรคนต่อไปโอเคคุณดูฮะหวังว่าจะไม่ใช่ <laughs> hyper นะพี่ก็มีนะครับผมน้องชายมันก็เกินหมื่นนะอย่างถ้าเกิดเป็นเชฟก็เจ็บอยู่แต่ก็พอให้ได้นะครับผมถ้าเป็นเชฟนะถ้าเกิดเมียนะ ให้ Repair Drone คนต่อไปครับผมคุณดูฮะจัดไปครับน้องชาย Repair Drone แต่ราคามันก็หลายพัน gem อยู่นะก็ดู Repair Drone ก็ ถือว่ายังถูกๆอยู่ถือว่าเริ่มได้ถูกอยู่นะครับผมตอนนี้ผมให้โอมังกรขอบคุณครับน้องชายเรียบร้อยครับผมเราไปทำการหา Repair Drone แล้วก็ trade ให้คนต่อไปกันเลยครับผมก็ดูอ่ะประมาณนี้สำหรับ คลิปวันนี้นะก็เรื่อยๆนะผมครบ1 ชั่วโมงดูว่าเราจะเสียไปเยอะหรือเปล่านะครับผมแต่คิดว่าน่าจะเยอะอยู่มั้ง <laughs> มาดูกันว่า Repair Drone ราคาเท่าไหร่ครับผมโอเคฮึบ อุ้ย godly ขายโอ้คนดู godly ใหม่เราได้มา 7,000 gem นะครับผมซื้อมา 7,000 ขายได้ 7,000 พอดีเลย แม่งดีถ้าเกิดขายช้ากว่านี้แล้วก็ราคาแม่งลดนะครับผมโอเค repair โดนราคา2,000ใหม่ก็แพงจัดเลย แพงจัดก่อนย้ายก่อนผมว่าเซิร์ฟนี่แพงไป โอ้โห น่ากลัวเหลือเกินผีสะพานโค้งไม่ก็ เข้ามาเกมเมื่อกี้ตกใจโอ้โหใครเล่นเกมตี 3ตี 4บอกเลยมีหลอนแล้วคนดูฮะน่ากลัว ราคารอบนี้ไม่แพงคุณดูฮะ1,200นะครับผมเมื่อกี้แม่งขายแพงเกิน 2,000 ขายเอาอะไรอ่ะ 2,000 เลยเหรอโอเคเรียบร้อยครับผมมาทำการเทรดกันเลยตอนนี้เสีย 1,200 แล้วก็ดูตอนนี้เริ่มเสียอุ้ยคาตาคูริคงผมไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมคุณดูฮะเราเจอวิลเลจเจอร์ไปกระดาษนะครับผมคุณดูไม่ตาฝาดใช่ไหม เจอแต่คนแต่ตัวแปลกๆกว่านี้แต่ตัวแปลกนะครับผมจะเจอผีกูช็อกเลยตอนแรกอะเจอผีแล้วช็อกเลยดูซิจะมีคนทักเรามาหรือเปล่าถ้าเกิดมีคนมาทักเราแล้วก็ทำการเทรดได้ทันทีเลยถ้ามีคนทักแล้วก็นะสักหน่อยไหมแม่สาวยืนจ้องนานแล้วสักหน่อยหรือเปล่า ไม่มีเหรออู้พ่อหนุ่มเสื้อเขียวอย่าบอกนะว่าแกจะเทรดกับฉัน แกมายืนจ้องหน้าแบบนี้สักหน่อยหรือเปล่าอุ้ยเข้ามาด้วยคุณดูฮะ เข้ามาด้วยนะครับผมพ่อหนุ่มเสื้อเขียวโอเคคุณดูเขาหันหลังให้แล้วคุณดูฮะไม่ก็ไม่ ไม่ก็ไม่นะครับผมแล้วแกล่ะ12เยีย โอ้โห ดูหน้าแต่ละคน น่ากลัวตกใจวันนี้วันอะไรเดี๋ยวคนดูเจอแต่คนหน้าตาน่ากลัวไม่มีคนมาเทสักอุ้ยเจ้าหมอนี่มัน FC ตัวนาคใช่ไหมแกคือตัวนาคใช่หรือเปล่าอีนกแกไม่ได้เอาชื่อแม่ใครมาตั้งใช่ไหม ไม่ได้ชื่อแม่ใครมาตั้งใช่หรือเปล่าแกคือตัวอะไรกันแน่แกบอกฉันมาสิต่างด้าวโอเค นาคต่างด้าวนะครับผม ดูซิมาทำการเทรดกันเลยกับเจ้าหมอนี่สวัสดีพ่อหนุ่มนาคน้อย คนก่อนหน้านี้เขาให้ตัวนี้แกเองสวัสดีครับโอเคเรามาทำการเทรดกันเถอะแล้วซึ่งผมทำการเทรดโดรนให้เข้าไปก็ด้วยคือ camera repair drone ที่เราทำการซื้อมาในตอนแรกครับผมด้วยอ่ะน้องชายเอาตัวนี้ไปเองมีตัวอะไรบ้างเอง โจรอุ้ยให้ 1,000 เลยเหรอมีตัวอะไรอีกไหมพี่ไม่มีครับน้องคนก่อนหน้านี้เขาให้เทรดแค่นี้นะเขาให้ตัวเดียวนะแกอยากให้ตัวอะไรคนถัดไป godly ก็ได้ไหม godly ราคา 3,000 ก็แพงอยู่คุณดูฮะใช่ไหม 3,000 ก็เจ็บหนักอยู่นะครับผมสำหรับ godly หวังว่าเจ้าวันนี้จะ <laughs> ไม่ godly นะ ขอแบบ Green Laser ก็ได้ตัวกากๆก็ได้อะน้อง <laughs> Green Laser อะไรเงี้ยมีไหม Titan Cover ไว้ก่อนเลยครับน้องแพงเกินเอาสักเชฟไหมสักเชฟมันไม่ถึงหมื่นนะอันนี้มัน 15,000 เลยนะแพงเกินแพงไปไม่มี gem ถูกลงมาหน่อยโอเคครับผมสัก godly ไหม godly เก่าอะไรเงี้ยเอาไปหรือไม่ก็ god ใหม่ก็ได้ Green Laser โอเคถูกอยู่ก็ดูถือว่าถูกอยู่ แม่นึกว่าจะ godly ซะแล้วแต่โบนี่ถือว่าเขาเข้าใจดีคนต่อไปเพราะว่าตัว Green Laser ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับผมจัดไปน้องชาย จัดไป เรียบร้อยครับผมคนดูฮะตัวที่2ก็คือที่ต้อง trade ก็คือกีเลเซอร์ครับผมคนดูอ้าวมาเต็มๆเลยแต่ว่าน้องชายพี่ต้องหาคน trade ใหม่ว่ะ FC โอ้น้องชายเอ็งมาช้าไปน้องพี่ต้องไปต่อพี่ต้องไปหาคนใหม่ที่เซิร์ฟใหม่ต่อขออนุญาต <laughs> ไปเลยแล้วกันนะโอ้กีเลเซอร์ 1,750 ราคาก็ถือว่าใช้ได้คนดูฮะ ราคาไม่เกินพัน ทุกคนเลยดีกว่าคนดูเกินพันทุกคนเลยครับผมโอ้โหเขาติด trade อยู่ซื้อไม่ได้ซื้อราคาถูกไม่ได้ราคาตัว 1,900 เลยนะครับผมราคาแพงไปโอ้โหมัวแต่ trade เลยก็ไม่รู้ต้องหาใหม่ขออนุญาตย้ายเซิร์ฟคุณนะเพราะว่าเมื่อกี้เขา trade นานมากเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกินชั่วโมงมันจะ trade ได้ไม่หลายคนนะครับผมเพราะงั้นแล้วเลยแบบขอรู้เร็วแล้วกันก็คือย้ายเซิร์ฟแล้วก็มาหาเซิร์ฟใหม่เลยเห็นไหมถูกกว่าเดิมอีกลุงนี่ย้ายตั้งนานแล้วนะผมหูหลายตัวด้วยขายหลายตัวจัดด้วยนะครับผมไปกันไปทำการหา trade กันต่อเลยพี่ชายใหญ่โอ้ยอย่าบอกนะโจ น้องชาย <laughs> เจอไว้ด้วยโอเคครับน้องชายเราเจอแล้วบอกนี่คนแรกแล้วกันเพราะว่าเขาทำการทักเราคนแรกนะครับผมว่าไงครับน้องชายเอ็งถือว่าตาไวได้มองไวบ้างมองทันถือว่าตาไวยังไม่นอนเหรอน้องชายนี่มันก็ตี 3ตี 4แล้วนะน้องเอ็งก็หานอนดึกโพดยังไม่นอนอีกเหรอแต่แกก็ถือว่าแกโชคดีที่แกนอนดึกเพราะว่ากีเลเซอร์นั้นฉันจะให้แกกีเลเซอร์นี่ไงคนดูฮะกีเลเซอร์ทำการให้เข้าในวันนี้นะครับผมขอตัวหน่อยครับพี่ชายใหญ่ได้เลยครับน้องชายกีเลเซอร์นะให้กีเลเซอร์นะน้องชายตัวนี้เป็นไงครับน้องชายเป็นไงผมเพิ่งโดนบิดตัวผู้มาโอ้ชีวิตเศร้าว่ะชีวิตเองเศร้าจังวะน้องใครโดนบิดก็สู้ๆแล้วกันเด้อ เศร้างั้นเอาติ๊บไปปลอบใจแล้วกันนะน้องให้จริงเหรอพี่ชายแน่นอนครับน้องสวรรค์นำพาเรามาเจอกันนะให้แน่นอนแกอยากแก้แค้นคนต่อไปไหมแกลองบอกชื่อตัว legend หรือตัว rare มาสักตัวก็ได้รับรองคนต่อไปมีหงอยแน่นอนเองอยากให้ตัวอะไรคนต่อไปเองพูดมาเลยพี่ชื่นใจสิลองพูดมาแล้วสักหนึ่งตัวให้พี่ภูมิใจว่าตัวกากแน่นอนพี่รู้เองเร็วน้องชายบอกพี่สักตัวตัว common ก็ได้บอกสักตัวมาโอ้โหคอกแมนเองก็คนดีเกิน ได้เลยครับน้องชายคอกแมนใจดีสุดๆไปเลยน้องน้องเป็นคนดีแม่พี่มันเลวเองเอาไปเลยสรุปเลยคือน้องชายคนนี้นั้นต้องการที่จะได้คอกแมนนะครับผมไม่ใช่สิต้องการส่งคอกแมนให้คนต่อไปถือว่าเป็นคนที่ใจดีมากๆนะครับผมเพราะงั้นแล้วก็ เราไปหาต่อไปเลยแล้วกันนะครับผมเองมันใจดีเกินคาดจริงๆเลยน้องชายใจดีสุดไปเลยครับน้องใจดีไงพี่เจออีกแล้วนะเอ้าตัวนาคแกอีกแล้วเหรอ <laughs> แกอยู่อีกเหรอกีเลเซอร์ที่เองขอพี่ส่งต่อให้เขาแล้วนะเจ้านาคคงฉันส่งต่อให้เจ้าหมอนี่แล้วเพราะงั้นแล้วฝากดูแลต่อด้วยเจ้านาคถืออะไรมาก็ไม่รู้คุณดูฮะแกจะให้ตัวอะไรฉันให้ตัวอะไรพี่ตัวเดิมนี่แหละที่เราส่งให้นี่น้องเพื่ออะไรเพื่ออะไรแกไม่เอางั้นเหรอฉันอุตส่าห์ไปหาซื้อเลยนะไม่เอาเหรอผมไม่ได้ใช้ไงอ้าวโอเคคนดูฮะถือว่าได้กำไรได้ตัวกลับมา <laughs> ได้ตัวกลับมาขอบคุณมากนะครับน้องชายพี่เอาหมดนะบอกเลยพี่จะไปขายต่อเอาไปขายคืนตลาดนะครับผมโอเคเรียบร้อยโอ้โห 2,000 เลยเหรอขายสัก 1,400 แล้วกันนั่นตัวนี้สัก 1,400 1,500 แล้วกันน่าจะพอได้อยู่นี่โอเคเรียบร้อยตั้งขายไว้มาพี่เดี๋ยวให้ตัวโอ้ยเสียขอบคุณครับเสียจะจัดไปกู trade เลย trade เลยแล้วกัน โอ้โห งาของดีเสียเก็บไว้เถอะผมมีเยอะแล้วให้ฟรีครับผมมีเยอะแล้วครับเสีย <laughs> ผมมีเยอะแล้วรอบนี้ผม trade คอกแมนกับเสียแล้วกันเพราะว่า ไหนๆเสียก็ใจดีครับผมฮะเราขอตอบแทนน้ำใจเสียด้วยการส่งตัวคอกแมนให้เขาก็แล้วกันคุณดูฮะมาลุยกันเลย let's go ให้ผมเหรอครับแน่นอนครับเสียตัวละครตัวนี้ผมไปทำการซื้อมาแล้วก็เพื่อจะ trade กับเสียเลยนะให้ฟรีด้วย สนครับพี่สุดหล่อ <laughs> ชมเลยกู ลอยเลยเรียกสุดหล่อกูลอยเลย เสียอยากให้ตัวไหนคนต่อไปเผื่อเสียจะใจดีนะครับผมคุณดูฮะแต่ตอนนี้เราไม่เจอตัวแพงระดับ godly เลยเนาะ ก็ระดับแบบ 3,000 ถึง 5,000 gem นะครับผมเจอแต่แบบหมื่นไม่ไหวคนดูราคาเกินหมื่นนะแต่ว่าตัวโง่ก็ได้เสียผมไม่ต้องเสีย gem เยอะกว่านี้รู้สึกว่าเสีย gem เยอะแหละ เริ่มเสียเยอะแล้วเหมือนกันนะคุณดูรวมๆกันแล้วก็หลายพันอยู่คุณดูว่า 5,000 หรือยังคุณดูตอนนี้ 5,000 หรือยังงาเสียอยาก trade ตัวไหนให้คนถัดไปเสียส่งมาเลยโอเคฮะเสียให้ตัวนั้นเหรอหมายถึงจะ trade คนต่อไปเหรอโอ้โหเสียไม่พูดเหรอคนดูฮะเสียไม่เน้นพูดแต่ว่าเสียส่งตัวให้ดูแล้วว่าอ่ะตัวนี้เลยแล้วกันนะจัดไปครับเสียใช่ครับเอาใช่ด้วยงั้นแปลว่าเราไม่ต้องคอ trade ภาษาไปหาคน trade ต่อได้เลยนะครับผมขอบคุณครับเสียสรุปคือแม่งกลับมาตัวเริ่มต้นตั้งแต่ตัวแรกเลยนะครับผมฮะเวียนกลับมาเป็นโอโลโบลอสลาก่อนนะทุกคนหวังว่าเราจะไม่เจอกันอีกไปแล้วจู้ไม่อยู่แล้วจ้าวิ่งไปแล้วจ้า หายตัวแล้วพวกแกยังจะมาส่งฉันอีกอย่างนั้นเหรอก็จะมาส่งฉันอย่างนั้นเหรอโอเคขอบคุณที่มาส่งนะทุกคน
Why are you running?
คนดูช่วยด้วยผีหลอกผีไล่เรา ผีหลอกผีไล่เราอย่านะ อย่าแกเป็นผีไทยงั้นแล้วแกถึงไล่ฉันเนี่ยฮะแกรู้เหรอว่าจะเป็นคนไทยเด็ก 4-5 ขวบดึกๆมาเล่นผมบอกเลยว่ามีช็อกหน้าคอมอ่ะคนดูฮะมีช็อกหน้าคอมไม่แน่เจอผีอย่างเงี้ยแล้วไม่สนใจแล้วล่ะกู trade ผีล่ะงั้นอ่ะ trade ผีเลย ต้องให้ตัวละครผีก็คือตัวนี้นะครับผมคนดูฮะไงล่ะ <laughs> trade ผีเลยว้าวเอาไหมผีลายเอาไหมตัวนี้ฟรีๆขอได้เลยครับผมจะเอาตัวนี้ใช่ไหมถ้าจะเอาแล้วก็เกต้องไปผุดไปเกิดนะถามดิจะเอาตัวนี้หรือจะให้ทำบุญให้ ถ้าเกิดทำบุญให้แล้วก็จะได้ไม่ต้องส่งตัวนะเอายังไงทำบุญให้หน่อยโอเคแล้วเกต้องไปผุดไปเกิดนะถ้าทำบุญให้อ่ะ แล้วผีอยากให้ตัวอะไรคนต่อไปผี tell me บอกมา Ultimate Drill Man ได้เหลือไปหาจากไหนล่ะผีมันต้องลง100เลยไม่ใช่เหรออันดับ100สิผีก็ขอเกินผีไงกูตายเลยไงขอถูกลงกว่านี้หน่อยครับผีขอถูกกว่านี้ <laughs> ถูกกว่านี้หน่อย Cameraman เซนโอเค <laughs> ต้องเซ็นด้วยใช่ไหม ต้องเซ็นด้วยเหรอไปกันครับผมเงาไปเลยครับผี Camera Woman ตัวไหนไม่มีนะน้องตกลงเอา man หรือ woman เนี่ยงงหมดแล้วผีดีใจกระโดดโลดเต้นก็ดูผีดีใจมากๆที่ได้ ตัวละครฟรีไปนะครับผมแล้วเจ้าจงไปสู่สุคตินะอย่าได้หลอกหลอนคนในแบบนี้อีกเลยจงไปสู่สุคตินะโอเคอ้าวแล้วไปเลยไปเกิดแล้วก็ดูผีไปเกิดผีไปเกิดแล้วครับผมเย้ ยูทีเซนนี้มันหาไม่เจอเลยก็ดูฮะหามาหลายห้องเลยก็ดูไม่เจอตัวเซนเลยหายากมากอันนี้ก็ไม่มีนะครับผมตัวเซนทั้งตัวไม่มีเลยเอาเป็นว่าช่างมากันแล้วกันคุณดูฮะแต่ว่าในส่วนของคางของผมนั้นมี Cinema เซนอยู่เพราะงั้นแล้วเอาแทนก่อนกันแล้วกันนะน้องชายเป็นไททัน Cinema Man นะครับผมฮะไม่ใช่กอลลี่เนาะ เป็นร่างสองของกอลลี่ใช่ไหมก็ดู 65,000 เลยเหรออ๋อ DJ TV Man เหรอ DJ TV 65,000แม่งโคตรแพงหรือว่าราคาปกติว่า FC ง่าวคนสุดท้ายของเราคนดูเจอแล้วงานน้องชายคนก่อนหน้านี้ให้ตัวนี้แก่เองนะน้องเป็นตัวท้ายพอดีงาตัวเซนซะด้วยนะ เป็นไททัน Cinema Man นะครับผมฮะและเสื้อคือลายเซ็นนี้คนดูฮะก็คือ IFIFIF นี่คนดูฮะรู้สึกว่าเขาจะเซ็นเยอะมากคนดูฮะตัวเขาเกลื่อนมากนะครับผมฮะจงรับไปซะน้องชายเจ้าจงรับไว้ซะมันมีลายเซ็นด้วยตัวนี้แต่ติดอย่างเดียวก็คือตัวละครตัวนี้นั้นมีอาถรรพ์ trade ก่อนเลยค่อยเล่าทีหลัง <laughs> trade ไปก่อน trade ไปก่อนแล้วกันนะน้องชายเอาไปเลยจงอย่าไปให้ใครละพ่อหนุ่มตัวนี้ขอบคุณครับพี่ชายใหญ่ไม่เป็นไรครับน้องอย่าไปขายหน้าตัวนั้นมันมีค่าผีร้ายฝากมา ผีร้ายฝากมาไว้มันคือตัวอาถรรพ์เอากลับไปไม่เอากลับน้องเอากลับไปพี่ก็โดนผีหลอกสิน้อง ของดีของขลังเองเก็บไว้เถอะไม่เอาแล้วไม่ได้ของดีของขลังของมีอาคมมันให้กันแล้วมันให้ต่อกันไม่ได้มันต้องคำสาปไปแล้วน้องพี่บอกผีร้ายฝากมาใช่แล้วครับน้องผีร้ายฝากมาผีน่ากลัวซะแต่ น่าจะไปเกิดแล้วมั้งไม่ต้องกลัวหรอกผมกลัวดิพี่เอากลัวกลัวผีนะก็ดูกลัวผีเก็บไว้เลยน้องให้คนอื่นได้ไหมอ่ะไม่ได้เก็บไว้ของผีคือของผีผมกลัวหลอนแล้วนะคุณดูเริ่มหลอนแล้วน้องหลอนจริงกูออกละหนูไปเจอกันนะน้องคือของผีใครตอนนี้ไปแล้วก็บอกเลยว่าผีจะหลอกหลอนคุณตลอดไปอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้แล้วกันสำหรับการเทรดให้คนต่อไปเรื่อยๆนะคุณดูอยากฆ่าใครอีกก็สามารถคอมเมนต์กันได้สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายไปแล้วฮะบาย